ความลำบากที่เราว่า
ดูดิเดี๋ยวนะมึงแต่แป๊บนึงไปไหนมาไปถ่ายคอนเทนต์มา
ใช่
และนี่ตัวแทนเราจ้า ดูตัวแทนเรานี่มายังไงมายังไง
โอ้หน้าใส หน้านี่ใสปิ้ง
มายังไง ขี่มอเตอร์ไซค์มา
นี่เพิ่ง อันนี้เพิ่งไปทัวร์ยุโรปแล้ว
ญี่ปุ่นเกาหลี
ญี่ปุ่นเกาหลี
เธอยังไม่พอเธอหันไปข้างหลังดูรถเขาขับมา
นี่
เออ
รถเบอร์ อะไรนะ
เออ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 
และสี
เออนี่คันนี้ด้วยคันนี้ด้วยอีกคันหนึ่ง
และนี่ BMW Series 3
เออคันนี้ค่ะ
3330
เออเออ
ดู แล้วดูกู 659 คนใด วัน แถมแดงตัวเองต้องบกอีก
แล้วไปไหนมา
อย่าไปเป็นเลยตรงเนี้ย
อย่าไปเป็นอะไร
หนีไป หนีไป
อย่าไปเป็นอะไร
เป็นตัวแทนดีกว่า
ไปเป็นตัวแทนนะครับ
แล้วเขาบอกว่าเจ้าของแบรนด์สบายจะตาย
เออใช่แล้วแต่จะคิดกันเลย
เขาบอกเจ้าของแบรนด์รวยอยู่คนเดียวตัวแทนลำบาก
เออ ใช่รวยจัดเลย
ดูสภาพด้วยดูสภาพด้วย
หมายถึงใครรวย
ถ้ารวยกูต้องทำขนาดนี้ไหมเนี่ย